บ่ต้องเอิ้นกูแม่บ้าน
อันนี้ล้างขี้เด้อค่ะ ล้างขี้ล้างน้ำล้างไส้มันออกน้ำเลือดน้ำหนอง อันนี้ขี้มัน ขี้กระเพาะ ไส้ ปลา แผนกจกกระจก แผนกล้างกะล้าง อันปกติขายอยู่ไสค่ะคุณยาย
ขายอยู่บ้านหนองม่วงนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ พรีออเดอร์เท่านั้นแม่นบ่ คือต้องสั่งเท่านั้นถึงจะขาย
จ้ะ
มีความแบบ บ่ได้ขายธรรมดาเด้ค่ะ บ่ได้ขายตามท้องตลาดจ้ะ ต้องพรีออเดอร์เท่านั้น บ่ได้กินมักง่ายเด้นี่ปลาทูหอมยายหม่อม
ใครอยากกินก็ทักมา
ผู้ใดอยากกินต้องทักมาเด้อจ้า บ่แม่นว่าใครก็กินได้ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าคุณยายไม่ได้ทำตลอด เดี๋ยวเบิ่งน้ำ แดงจึ่งขึ่ง พู้นน่ะ ล้างต้องล้างให้มันขาวจั่งซั้นเลยจ้ะทุกคนเบิ่ง ต้องล้างให้น้ำมันขาว ต้องล้างอีกเด้อนะ น้ำนั่นก็ยังบ่ทันแล้ว ต้องล้างไปเรื่อยๆ สามน้ำสี่น้ำพู้น คุณยาย ปกติคุณยายขายจั่งใดคะนี่
สามตัว 100 ค่ะ
อ๋อ เป็นปลาทูหอม บ่แม่นปลาทูเค็มนะจ้ะ ปลาทูหอมเนื้อทองๆ ใส่ขอเบิ่งเนื้อตัวปลาหน่อยค่ะ ปูนน่ะ บักใหญ่ เฮ็ดมือฮอง เฮ็ดมือฮองทางหลังไว้ เออ อู้ ใหญ่อีหลีตัวนี้ ใหญ่บักคักค่ะ เบิ่งเด้อ สามตัว 100 เด้อจ้า ปลาทูหอม บ่ได้ทอดเด้อ ก็สิล้างจนน้ำขาวเด้อจ้า เบิ่ง ต้องให้มันขาวจั่งซี้ อันนั้นมันก็ยังแดงอยู่เห็นบ่ ต้องสี่น้ำห้าน้ำพู้นละจ้า มันจั่งสิขาว ล้างจนเกลี้ยงจนพรูนสะอาดรับรองค่ะ นี่ทุกคน ล้างปลาได้มาแล้วเด้อค่ะ พอได้ปลาแล้วก็มาหมักเกลือ เอาเกลือฮองตูดไว้เด้อจ้า แล้วก็ค่อยๆ วางปลาเลี้ยงไป วางปลาก็เลี้ยงเกลือก็ต้องมีเทคนิค เริ่มแล้วเด้อจ้า คุณยายเราก็จะเริ่มเลี้ยงปลา วันหลายจักหน่อยเราก็ต้องคอยไล่นำ หาสีเสมอๆ กันมาเรียง
เอาเก้าอี้ไปทำไม โอ้ย ใช้อยู่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ก็จบนะคะ
อันนี้ตัวน้อย
เนี่ยมีน้อยมีใหญ่เราต้องยับหาหม่องยับย้าย
เรียกตัวใหญ่มาเลยพี่
ค่ะ ก็จะมานั่งตรงนี้ก็เลือกตัวใหญ่นั่นแหละค่ะ อุตสาหกรรมในครัวเรือน เบิ่งจั่งซี้คือจะน้อยเด้บ่น้อยเด้จ้าเบิ่งไกลๆนี่ เห็นบ่มันไกลซื่อๆมันเลยเบิ่งน้อย เบิ่งแต่เปรียบเทียบแต่มือคุณยายนี่ บัดยามเวลามันเป็นแล้วโอ้ยแซ่บอร่อย เลี้ยงปลาเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเกลือโรยเทิงโตปลาอีกเด้อค่ะที่นี่เราก็จะเฮ็ดแบบนี้จนเสร็จพอโรยโตปลาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็เอาปลามาเลี้ยงอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะรอบแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้จนว่าสิเบิด เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะนี่เด้อจ้าการวางปลาของคุณยายเลาเฮ็ดเสมอกันดีดี ต้องใจเย็นคอยวาง
เงินบ่พอใส่มันเลยต้องเฮ็ด
ปลาเด้อจ้ะ วางเสมอกันลึบเสร็จแล้วก็โรยเกลือ ใกล้สิแล้วแล้ว ถิ้มไว้จักชั่วโมงคุณยาย
มื้ออื่นเช้า2 โมงเช้าพู้นล่ะ
ประมาณ8 9 10บ่10 ชั่วโมง แล้วก็มาล้างเกลือออกแล้วก็มาหมักน้ำหอม บัดทีนี้เขาเอิ้นน้ำหอม เขาบ่ได้เอิ้นน้ำซอส เอิ้นน้ำหอม
น้ำหอมมาขายให้ดูนะคะ
เอาล่ะจ้ะคลิปนี้มันสิยาวโพดส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งค่อยมาว่ามาเบิ่งกันต่อ สวัสดีค่ะ